ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน EP สอง นะในเรื่องหัวข้อที่ว่าเรียนรู้โหราศาสตร์นะครับไลฟ์สไตล์กับอาจารย์เกตุเก้านะก็ต้องบอกว่าเราจะไม่ได้สอนเป็นแบบหลักวิชาการนะเอาแค่รู้นะแล้วท่านใดสนใจก็ไปอ่านไปศึกษาต่อแต่เราจะบอกเคล็ดบอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาละนะครับต่อจาก นะครับ EP หนึ่งนะก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อสัญลักษณ์ประจำราศีนะก็พูดไปหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะครับก็แน่นอนเลยราศีแรกนะครับก็คือราศีเมษนะที่มีสัญลักษณ์นะครับจะเป็นแกะก็ได้จะเป็นแพะก็ได้นะให้เรารู้นะครับลักษณะของเขาก่อน นะแกะหรือแพะเขามีนิสัยยังไงเราเอามาเชื่อมโยงได้แน่นอนนะครับแพะหรือแกะถ้าเรามองในเรื่องของประโยชน์นะมีประโยชน์ในเรื่องของเนื้อ นะสามารถเอาไปเป็นอาหารได้ในเรื่องของนมนะครับเอาไปสามารถดื่มกินได้นะก็คือพูดง่ายว่า คนที่เกิดในราศีเมษนะครับคนอื่นราศีอื่นเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาหาเขา มาคบค้าสมาคมเขาก็ด้วยหวังในเรื่องของผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะอันนี้เราดูนะคนที่เข้าหาชาวราศีเมษนะครับก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของผลประโยชน์ในลักษณะต่างๆให้เราอิงประมาณนี้ก่อนให้เรานึกตามนะให้เอาเราเอาชีวิตจริงเข้ามาเกี่ยวข้องนะแล้วก็เชื่อมโยงกับลักษณะนิสัยของแกะ นะครับนะส่วนไอ้พวกลักษณะของ รูปร่างนะหรือลักษณะเอ่อ อันเนี้ยมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่เราก็พูดได้ว่าถ้ารูปร่างเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะคล้ายๆแกะ นะออกแนวสูงเพียวน่าจะมีกระดูกนะร่างเล็กนะแต่แข็งแรงนะบางครั้งก็ผิวดำผิวคล้ำ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าลักษณะประเภทนี้มันมันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับเรามาดูนิสัยดีกว่านะครับคนลักษณะนิสัยนะครับของชาวราศีเมษ นะครับนะเชื่อมโยงกับแพะนะคือหนึ่งแน่นอนเลย นะเป็นคนขยัน นะเราจะเคยเห็นแพะมีเขาเรียกว่า สัญชาติในการเอาชีวิตรอด นะครับอย่างพวกแพะภูเขาอย่างนี้นะอยู่ในพื้นที่ที่มันหนาว นะหรือแพะที่ปีนหน้าผาเนี่ยเพราะขาดเกลือ นะที่จะส่งผลให้ร่างกายตัวเองเนี่ยแข็งแรงบางครั้งเนี่ยนะแถวอิตาลีจะมีเยอะนะจะแพะภูเขาเนี่ยนะจะมากินเกลือนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันป้องกันในช่วงที่หน้าหนาวมันจะเข้ามาเนี่ย ปีนเขาเนี่ยกินเนี่ยนะนี่คือพลาดเมื่อไหร่ก็ตกใช่ไหม คือพลังการเอาตัวรอดของชาวราศีเมษเนี่ย จะเยอะนั่นหมายถึงว่าถ้าชาวราศีเมษอยู่ในสภาวะที่กดดัน นะหรือต้องใช้พลังเฮือกสุดท้ายสู้อะไรแบบนี้จะทำได้ดีนะครับชาวราศีเมษเนี่ยนะครับที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปแกะเนี่ยแน่นอนเลยนะครับเป็นคนขยันเป็นนักประดิษฐ์ไอเดียจินตนาการการคิดสร้างสรรค์ยกให้เขาเลยนะมีหัวริเริ่มนะนะเหมาะที่จะเป็นนักศึกษานะเรียนรู้ต่างๆได้นะครับมีความมุมานะเพียรพยายามนะมีความอยากรู้อยากเห็นนะมีความรอบคอบนะครับชอบเกี่ยวเรื่องของวิทยาศาสตร์ไฟฟ้านะแต่ข้อเสียคือบางทีเป็นคนขี้ตื่นนิดนึงนะ ขี้ตื่นขี้ตกใจนะครับแต่เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดียวแต่ที่แน่ๆเลย เด้อนะชาวราศีเมษสัญลักษณ์รูปแกะนะแน่นอนนะที่อยู่อาศัยแน่นอนในเมื่อเป็นแกะหรือมันแพะเนี่ยนะครับก็จะช่วงอยู่ในช่วงทุ่งหญ้าอ่านะเพราะว่าแพะแกะชอบกินหญ้าใช่ไหมอยู่ในทุ่งขว้างอ่าอยู่กันเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่โล่งนะร้อนระอุนะถ้าเกิดร้อนระอุเนี่ยก็จะเป็นเอ่อแพะแพะเนี่ยจะอยู่ในสถานที่ร้อนได้ดีกว่าส่วนแกะเนี่ยต้องอยู่ในที่หนาวได้ดีกว่านะครับนะก็ต้องบอกว่าสัญชาตญาณ นะครับจะเป็นคนที่มีความอดทนต่ออากาศนะครับมาก นะแน่นอนนะครับ เราดูจากคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถทำให้รู้ได้ว่าชาวราศีเมษเนี่ยสามารถที่จะประสบผลสำเร็จนะครับได้จากตัวเอง ได้จากการไขว่คว้าเรียนรู้นะครับก็สามารถที่จะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะนะครับแล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่ง ได้นะครับนะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับชาว ราศีเมษนะครับที่มีแกะแพะนะละนะครับเอาอีกสักหนึ่งราศีละกันเพราะผมพยายามจะไม่ให้เกินแปดนาทีถึงสิบนาทีนะเอาเป็นราศีต่อไปนะครับราศีพฤษภ นะครับนะนะที่เราควรจะต้องรู้เลยนะครับราศีพฤษภจะใช้เลขนะครับก็คือเลขหนึ่งเขาเรียกว่าเลขประจำราศีนะอย่างราศีเมษศูนย์ใช่ไหมนะครับนะแล้วก็ราศีพฤษภเนี่ยเป็นเลขหนึ่งนะครับแน่นอนเลยหน้าตาก็คือโคแล้วเนี่ยนะหรือกระบือเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านะครับให้เรา จำนะนะครับในเรื่องลักษณะนิสัยนะครับของโค หรือกระบือนะครับนะว่าเป็นลักษณะประมาณไหนนะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยก็สามารถร่ำรวยได้นะนะแต่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะให้จินตนาการนึกเลยนะจะคล้ายๆกับราศีเมษ นะครับ อุดมด้วยเนื้อนะอุดมด้วยน้ำนมนะครับสามารถไปประโยชน์ได้สามารถร่ำรวยได้นะแต่เขาจะเพิ่มความเหนื่อยเข้าไปหน่อยนะครับเพราะว่านะครับโคหรือกระบือเนี่ยมีในเรื่องของการใช้งานเอาไปทำไร่เอาไปทำนานะก็จะเหนื่อยครับเข้าไปหน่อยนะแต่ก็สามารถประสบผลสำเร็จได้นะ ส่วนรูปร่างเนี่ยนะครับก็จะออกแนวแนวอ่ะโอเคนะครับเป็นคล้ายๆรูปโค นะก็จะออกเป็นแบบล่ำสันหน่อยอ่าแข็งแรงนะร่างกายนี่ใหญ่สันทัดนะแล้วก็ไม่ค่อยจะอ้วนจนอุ้ยอ้ายนะปัดเปรี้ยวนะสังเกตดูหน้าผากจะคว้างมากนะชาวราศีพฤษภนะครับในตาโตตาสวยริมฝีปากหนาผิวดำนะฝ่ามือหยาบนี่นี่ลักษณะรูปร่างแต่บอกก่อนไอ้กรณีที่มันจะออกอย่างนี้เต็มๆเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะแต่ให้เรารู้ไว้นะครับเพราะว่ามันจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะดาวอื่นเข้ามาผสมนะครับลัคนาเราไปอยู่ตรงไหนโอ้โหมันมันออกได้หลายอย่างนะเอาเป็นคร่าวๆก่อนแน่นอนเลยนิสัยของชาวราศีพฤษภ แน่นอนเลยเชื่อมั่นในตนเอง นะบางคนเนี่ยหยิ่งถ้าราศีพฤษภและอาทิตย์เด่นๆเช่นพระอาทิตย์กุมลักษ์เนี่ยนะ จะค่อนข้างจะเด่น ออกแนวหยิ่งๆอ่ะนะครับแล้วก็เป็นนักสู้ทำไมต้องเป็นนักสู้ให้นึกถึงงัวกระบือนะเขาให้ทำงานก็ทำหามรุ่มหามค่ำเลยนะแล้วก็เป็นนักสู้เห็นไหมไม่ถอยไม่ไม่กลัวนะบางคนเนี่ยเป็นงัวใช่ไหมก็หูบีบนมซะจนนมแบบ โอ้โหแทบไม่มีน้ำนมแล้วอ่ะเอาจนเม็ดสุดท้ายเลยอ่ะนะทำไร่ทำนาก็ทำจนแบบเจ้าของให้ทำก็ทำหยุดก็หยุดเลยอ่ะพร้อมเจ้าของเนี่ยคือความอึดอดทนแข็งแรงบึกบึนนี่ให้ดูลักษณะนิสัยเจาะให้ลึกเลยนะให้นึกถึงโคให้นึกถึงกระบือนะครับแต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่า นะครับข้อเสียก็มีนะครับบางครั้งก็เป็นคนที่ชอบหลงหลงตัวเองนะชอบโอ้อวดนะวางท่าอ่า นะก็เนื้อหาในช่วงของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการบอกลักษณะนิสัย นะครับสัญลักษณ์ของชาวราศีเมษคือแกะแล้วก็เอานิสัยแกะไปใช้นะแล้วก็ในราศีพฤษภนะครับสัญลักษณ์ก็คือรูปงัวนะครับเราเอาความหมายงัวไปใช้นะก็อันนี้เราก็เล่ากันให้ฟังนะครับเดี๋ยวรอ อี พี สามนะครับเป็นต่อไปอีกนะเอาละนะครับนะผมเกตเก้าฮินดูทารอตนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ